โอ้โห ออกตัวหน่อยเอาตัวหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะฮะแล้วก็ทีมงานร้าน เอ็ม พี Speed Shop นะครับวันนี้ช่างตี้เราจะไปไหนกัน
ทีมงานไปดู MotoGP ครับ
อ๋อ MotoGP นะฮะสำหรับทีมงาน Honda นะครับแต่เขาขับ Yamaha นะฮะแล้วก็พี่ชายเรานะฟาบิโอคาราตาโลนะก็น้องโอเว่นสายซี่นะครับก็มาเช่นกันนะฮะ ไปดูกันนะครับโอเว่นกับ ซี บี อาร์ พันปลอมนะฮะ วันนี้ผมจะอัดยาวๆเลยนะครับ โอเว่นพี่ลงไม่ได้ป่ะ ลงตรงนี้ไม่ได้สูงมาก ไปดูกันฮะ นี่นะครับช่างตี้ ไปแล้วนะ ไปกันนะโอ้โหเจอกับพี่เอกวันนี้พี่เหม เอส ทู นะฮะ เอส ทู นมหกนะฮะเช่นเคย ดูครับ เอส ทู นมหกนะดูกระจกไม่มีครับกระจกไม่มี โอ้โห ออกตัวหน่อยออกตัวหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย นี่ครับไปพิงครับเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู ไปครับพี่บอยเบาๆนะ โอ้โห นี่ข้างหน้าผมนี่คือพี่บอยเบาๆสายเหล้าขาวนะฮะ ซี บี อาร์ พันปลอมนะฮะตอนนี้เป็น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอส พี นะฮะเป็นงานของสำนักพี่หน่อยสู้ตึงนะ นะฮะ กล้าเลี้ยวหรือเปล่ากล้าเลี้ยวหรือเปล่าถ้าพี่ไปผมก็ไปเออ โอ้โหไอ้ดุก ไอ้เหี้ยแม่ง ดูนะฮะดู โอ้เจอกูเจอกู โอ้โห ผมจะเฉียบขับตาม ทีมงานนะฮะ เอส ทู โอ้โหเตะคลิปชิกเตอร์หนีกูซะด้วย โอ้โห ต้องขออภัยนะในคำไม่สุภาพนะฮะวันนี้คือจัดเต็มนะฮะถ่ายคลิปวิดีโอ โอ้ วี โฟร์ วี เอ็กซ์ ปาดเข้ามานะฮะปาดเข้ามา เนี่ยอืม ขับตาม เอส ทู นมหกนะฮะของพี่เหม โปรโมเฮดเดอร์นะฮะแอน อืม โอ้โหโอ้โหมองหน้าทำไมฮะ มองหน้าสตีนอะไร โอ้โหโอ้โหยกกล้วยด้วยเย็ดแค่ยกโอ้โห ยก กล้วยด้วยเย็ด แค่ ยกกล้วยด้วยโอ้โหทั้งเล่งลิ้นอีกห่าเอ้ย โอ้โหเถื่อนจริงๆนะแถวนี้นะฮะขับฟาซ่านะครับไอ้ล้อเขียวชายดุกนะฮะ อ๋อ ผมจะขี่ตามไปดูพี่เชาครับไปเที่ยวงาน Honda แต่เสียกใส่อะไรนะ เสื้อยามาฮ่าไปคนเดียวนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะก็ ตอนนี้ใกล้ถึงร้านแล้วต้องรอนะ คือพวกผมจะไม่ติดไฟแดงนะเพราะว่าติดไฟแดงนี่ คืออันตรายมากเออ โอเว่นนะฮะ โอ้โหคือชะลอรอไฟเขียวนะเพื่อนๆ อีกยี่สิบ นานอยู่นะ ไม่ไปอ่ะเออกูไม่ไปอ่ะเออกลัวเว้ย เขียวแล้วนะฮะ เข้าเส้นนี้ดีกว่านะฮะ ปลอดภัยนะฮะ ฟีบ โอ้โหมาถึงจนได้นะฮะ
เดินหน้าอีกนิดนึงครับเดินหน้าหาความไปครับ เอาก็เห็นขาอยู่
พี่บอยเข้าเลยครับพี่บอย โอ้โหโคตรสุดอะเออ เออเอาเรื่องว่ะ เย้หน้าตาไม่โคตรดึงอ่ะเออ นี่นะครับก็มาเจอกับอ่าพี่เชานะฮะคุณมางานยามาฮ่าเลยฮอนด้าครับ
ผมมาดูรถแข่งครับ
ดูรถแข่งนะฮะอ๋อ
งานแข่งงานฮอนด้าครับ
ครับโอ้มีมีค่ายอื่นด้วยนี่นี่
ผมโดนแกงครับ
ตัว คันนี้ใช่ไหมคันนี้ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อคันนี้นี่ตัวในตำนานนะแล้วก็มาพบกับเซลล์สุดหล่อแล้วนะครับนี่ นะครับท่านเฟียมนะฮะท่านมารอนานหรือยังดูนะดูน้องกันเลย
โสดครับโสดนะ
โสดครับโสดตลอดนะ อ่า โอเค ทำไมทำหน้าไม่มันเลยครับทำหน้าไม่มันนะร้อนเออต้องห้องเอเท่านั้นเนาะ เอออะไรนี่ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะฮะแล้วก็พี่บอยเบาๆกันฮะ ชุ่มคอนะฮะขอจบคลิปนี้สวัสดีครับ